แนวข้อสอบภาคทฤษฎีสอบข้อเขียนตอนที่ 2 เครื่องหมายหมายความว่าอะไร ตอบ เครื่องหมายห้ามแซง ห้ามมิให้ขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งเครื่องหมาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เครื่องหมายห้ามกลับรถ ห้ามมิให้กลับรถไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆในเขตทางที่ติดตั้งเครื่องหมาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เครื่องหมายห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามมิให้รถเลี้ยวไปทางซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เครื่องหมายห้ามเลี้ยวขวา ห้ามมิให้รถเลี้ยวไปทางขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ งองู ห้ามรถยนต์ ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งเครื่องหมาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เครื่องหมายห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งเครื่องหมาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายห้ามใช้เสียง ห้ามมิให้ใช้เสียงสัญญาณหรือทำให้เกิดเสียงที่ก่อการเกิดให้เกิดการรบกวนด้วยประการใดๆในเขตที่ติดตั้งเครื่องหมาย อันนี้คือแนวข้อสอบภาคทฤษฎีสอบข้อเขียนตอนที่ 2 ค่ะ